รายการ Global ASEAN โดยกวีจงกิจถาวร และปิยรมณ์ ทรัพย์สุวรรณ สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ ศูนย์สูตินรีเวช โรงพยาบาลวิภาวดี โรงพยาบาลมาตรฐาน JCI มาตรฐานสากลระดับโลก 025611111
ไฮบริด iDesign ใหม่ ประกันควบการลงทุนจากกรุงไทยแอคซ่า โทร 026894800
สำหรับผมทุกอย่างต้องออกแบบได้ ทุกอย่างต้องไฮบริด รถไฮบริด นาฬิกาไฮบริด แม้แต่การลงทุนก็ต้องไฮบริด
มีด้วยเหรอการลงทุนแบบไฮบริด
ก็ไฮบริด iDesign แผนการออมควบการลงทุนจากกรุงไทยแอคซ่าไง การันตีผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝาก ปรับเปลี่ยนเพิ่มลดลงทุนตามใจจาก 10 กองทุนชั้นนำ รับโบนัสเพิ่มเมื่อต่อยอดด้วยเงินคืนรายปีและเงินปันผล
งั้นไปธนาคารกรุงไทยสมัครไฮบริด iDesign กันดีกว่า
กรุงไทยแอคซ่านิยามใหม่ของการประกันชีวิต โทร 02 689 4800 เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Global ASEAN นะคะ เช่นเคยค่ะ พบกับคุณกวีจงกิจถาวรและดิฉันปิยรมณ์ ทรัพย์สุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะ เรามาพูดกันถึงเรื่องของการเป็นประชาคมอาเซียนเนี่ย ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนมีแต่คนตื่นตัวในเรื่องของการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC แต่คุณกวีบอกว่าที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเสาหลักของอาเซียนเหมือนกันก็คือเรื่องของประชาคมการเมืองและความมั่นคงของอาเซียนนะคะ ซึ่งก็เป็น กลไกสำคัญนะคะในการที่ทำให้ประเทศสมาชิกเนี่ยมีความพร้อมในการร่วมมือป้องกันและจัดการกับความขัดแย้งระหว่างกันมากขึ้น รวมถึงภัยต่างๆในรูปแบบต่างๆ ที่ตอนนี้คุณกวีบอกว่าภัยด้านความมั่นคงที่กำลังมาแรงก็คือเรื่องของกลุ่มไอซิสนะคะ สวัสดีค่ะคุณกวีคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สาเหตุต้องหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่าเรามุ่งแต่สนใจประเด็นเรื่องเศรษฐกิจนะครับ AEC ราวกับว่าการเป็น AEC เนี่ยคือประชาคมอาเซียนซึ่งตามจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่มันเป็นส่วนหนึ่งของหลายๆอย่างนะครับคือเราจะต้องมองแบบบูรณาการ จริงๆและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับภายในกรอบอาเซียนตอนนี้นะครับซึ่งเป็นเรื่อง
ค่ะ
เร่งด่วนเลยก็คือ เรื่องที่ว่ามีสมาชิกจากอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์นะครับ แม้กระทั่งสิงคโปร์เนี่ย
ค่ะ
เดินทางนะครับไปร่วมต่อสู้สงครามในอิรักไป ร่วมกลุ่มกับที่เราเรียกว่า IS นะครับหรือว่า
ค่ะ
ISIL ซึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้ชัดเจนมากว่าทางอินโดนีเซียเนี่ยประกาศเลยนะครับว่าถ้าใครใช้คำว่า ISIS เนี่ยเป็นรัฐอิสลามเนี่ยผิดกฎหมายติดคุกทันทีครับ
ค่ะ
ประเด็นนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องพูดกันเพราะว่าประเทศไทย ก็มีปัญหา3จังหวัดภาคใต้นะครับและตอนนี้ยังไม่มีข่าวคราวว่ามีคนไทยเดินทางไปร่วมกับขบวนการต่อสู้ใน
อืม
อิรักแต่ไม่แน่นะครับเพราะว่าถ้าดูตามประวัติศาสตร์ในช่วง
ค่ะ ค่ะ
25 ปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลังจากที่สงครามในอัฟกานิสถานเสร็จสิ้นเนี่ยปรากฏว่า มีคนไทยจำนวนหนึ่งนะครับพร้อมกับเพื่อนๆในอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยมีการฝึกฝนนะครับในการใช้อาวุธการทำระเบิดนะครับฉะนั้นเนี่ยทางการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ภายในอาเซียนกันเนี่ยจำเป็นจะต้องมีความร่วมมือทางด้านนี้ซึ่งเป็นด้านใหม่นะครับตามปกติแล้ว
ค่ะ
อาเซียนร่วมมือทางด้านการก่อการร้ายหรือเรื่องเกี่ยวกับคนหัวรุนแรงเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับมีก็อยู่ในระดับล่างอย่างประเทศไทยเนี่ยจะมีมากกับประเทศสิงคโปร์นะครับเพราะว่าความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างสองประเทศนี้มีค่อนข้างสูงนะครับคงจำกันได้ว่าทั้งสองประเทศมีการแลกเปลี่ยนตัวแล้วก็มีการ
ค่ะ อืม
ให้ข้อมูลนะครับสามารถจับ ตัว ผู้ก่อการร้ายนะครับในอดีต
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยอาเซียนพอพูดถึงอนาคตของประชาคมอาเซียนประเด็นเรื่องการเมืองความมั่นคงเนี่ยตอนนี้นะครับ
ค่ะ
จึงมีเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแน่ละถ้าเราพูดถึงเรื่องประชาคม
อืม
การเมืองความมั่นคงนะครับไม่ใช่ ที่เป็นเรื่องเร่งด่วนอย่างในกรณีที่ยกตัวอย่างมาเมื่อกี้นี้
อืม
เราก็จำเป็นที่จะต้องดูในเรื่องอื่นเช่นความร่วมมือทางด้านการเมืองความร่วมมือทางด้านความมั่นคงทำอย่างไรถึงจะทำให้อาเซียนเนี่ยมีเสถียรภาพมีสันติภาพแล้วก็อยู่ร่วมกันโดยสันติไม่มีการสู้รบตบมือกันระหว่าง ประเทศสมาชิกแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับ โลกภายนอกนี่เป็นอีกประเด็นซึ่ง เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า
ค่ะ
ทำไมมันถึงมีความสำคัญนะครับว่า อาเซียนในบริบทของความมั่นคงและการเมืองครับ
ค่ะก็มันเป็นความร่วมมือที่เรากำลังเตรียมพร้อมเพราะมันเป็นหนึ่งในเสาหลักของอาเซียนด้วยใช่ไหมคะในการเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนซึ่งมันจะมีเรื่องของภัยคุกคามด้านทหารภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ๆต่างๆอันนี้ก็คือเรื่องนี้ก็เลยถูกบรรจุเข้ามาในวาระนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าเราดูความร่วมมือทางด้านการเมืองความมั่นคงนะครับ
ค่ะ
เรา ต้องเข้าใจเลยทันทีว่าภายใต้เสาหลักความมั่นคงเนี่ยมันมีทั้งหมด147แผนปฏิบัติการนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ทาง พม่าซึ่งเป็นประธานอาเซียนเนี่ยได้เปิดเผยที่กรุงเนปิดอร์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วหลังจากการประชุมอาเซียนเสร็จสิ้นว่าตอนนี้เนี่ย ความคืบหน้าของเสาหลักการเมืองนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการประกาศออกมาเนี่ย คืบหน้าไป 84% นะครับซึ่งเป็นตัวเลขซึ่งเป็นทางการซึ่งสำนัก เลขาธิการอาเซียนเป็นคนออกมาให้นะครับส่วนทางด้านเศรษฐกิจก็คงรู้ดีว่ามันประมาณ 90% ฉะนั้น147 แผนปฏิบัติการเนี่ยทำไปแล้ว ทั้งหมดเนี่ย124แผนปฏิบัติการนะครับ
ค่ะ
ที่ทำไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องหนึ่งสร้างความมั่นใจระหว่างสมาชิก สอง ฝึกฝนเรื่องเกี่ยวกับ การช่วยเหลือ ภัยวิบัติต่างๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งประเด็นเหล่านี้เนี่ยเป็นประเด็นปกติซึ่งอาเซียนทำได้ดีนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งซึ่งอาเซียนเนี่ยทำได้ดีซึ่งเกี่ยวกับ เรื่องความมั่นคงแล้วก็ การเมืองระหว่างประเทศก็คือความสัมพันธ์ กับประเทศคู่เจรจา แล้วก็ทางสำนักงานเลขาธิการอาเซียนนะให้คะแนนตัวเองเลยนะครับว่า
ค่ะ
สมาชิกอาเซียนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ทำได้
อืม
100% กับประเทศ
ค่ะ
เขาเรียกว่าคู่เจรจานะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Dialogue Partner ประเทศคู่เจรจานี้เป็นระบบ ที่อาเซียนสร้างขึ้นมาเองนะครับเมื่อตอนที่คิดค้นอาเซียนขึ้นมาใหม่ๆหลังจากได้ จัดตั้งมา10 ปีแล้วพอมีสำนักเลขาธิการอาเซียนทางผู้ใหญ่ของอาเซียนก็คิดว่าเราน่าจะมีคู่เจรจาซึ่งเราสามารถเนี่ยดึงเอาเงินทองเปิดตลาดแล้วก็เอาเทคโนโลยีมาได้3ประเด็นนี้
อืม
จึงทำให้อาเซียนเนี่ยมีสัมพันธ์พิเศษกับคู่เจรจาทั้งหลายนะครับอย่างเช่นสหรัฐก็ดีแคนาดาก็ดีญี่ปุ่นก็ดีออสเตรเลียก็ดีนิวซีแลนด์ก็ดีล้วนแต่เป็นประเทศที่
ค่ะ
มีฐานะแล้วก็ เป็นสมาชิกของโลกที่หนึ่งนะครับทางเราก็ ต้องการเขาเปิดตลาดแล้วก็ให้เทคโนโลยีเรามาช่วงหลังเท่านั้นเองที่คู่เจรจาของเราเนี่ยมีประเทศที่เรียกว่า ใหญ่แล้วก็เศรษฐกิจอยู่ในปานกลางซึ่งตอนนี้มีจีนซึ่ง เป็น คู่เจรจาของอาเซียนซึ่งกลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอันดับ2ไปแล้วส่วนอินเดียก็
อืมค่ะ
เริ่มที่จะเป็นยักษ์ใหญ่เพราะว่า มีนโยบายชัดเจนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากนายกรัฐมนตรีนเรนดราโมดีเข้ามานะครับนี่ทำให้อาเซียนโดดเด่นมากในความสัมพันธ์ระหว่าง กับประเทศมหาอำนาจทั้งหลายหรือคู่เจรจานะครับ
อืมค่ะ
แต่มีประเด็นที่น่าสนใจอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่อาเซียนเนี่ยยังทำไม่ได้เลยก็คือ
ค่ะ คืออะไรคะ
การสร้างสันติภาพนะครับ
อืม
ในอาเซียนด้วยกันคือ เราเนี่ยป้องกัน ไม่ให้เกิดความขัดแย้งเนี่ยได้ดีตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องหากลไกที่จะต้องสร้างเสถียรภาพสันติภาพในหมู่อาเซียนจะต้องมีแผนปฏิบัติการซึ่งประเด็นนี้เนี่ยอาเซียนยังไม่ได้ทำกันเลยเพราะว่าอาจจะไม่มีเวลาก็ได้นะครับฉะนั้นใครที่ติดตามเรื่องอาเซียนเนี่ยจะต้องนึกถึงประเด็นนี้เป็นสำคัญเพราะว่า ความมั่นคง นะครับขององค์กรอย่างเช่นอาเซียนหรือแม้กระทั่งที่เรารู้จักกันของสหภาพ ยุโรปเนี่ยนะครับเรื่องเกี่ยวกับ การส่งเสริมเสถียรภาพสันติภาพเนี่ยล้วนแต่เป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่องค์กร ของสหภาพยุโรปเนี่ยให้ความสนใจฉะนั้นในประเด็นนี้อาเซียนเนี่ยยังพูดง่ายๆนะครับภาษาชาวบ้านก็คือ อ่อนหัดมากเพราะว่าเราเองเนี่ยยังไม่มีสถาบันตอนนี้เราเริ่มแล้วนะครับเริ่ม
ค่ะ ค่ะ
ที่จะเสริมสร้างสถาบัน เหล่านี้ ขึ้นมาอันนี้เป็นปัจจัยใหม่จริงๆสำหรับอาเซียนเวลาดูเรื่องความมั่นคงและความร่วมมือทางด้านการเมืองครับ
ค่ะแต่จริงๆก็เหมือนกับที่คุณกวีเคยพูดเอาไว้นะคะว่าในเรื่องของการแก้ปัญหากันเองอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายนะคะที่อาเซียนต้องการให้ หนึ่งคือจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นแล้วก็สร้างสรรค์กับประชาคมโลกนะคะโดยให้อาเซียนเนี่ยมีบทบาทผู้นำในภูมิภาคที่จะช่วยส่งเสริมความมั่นคงในภูมิภาคเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอาเซียนเองเนี่ยจะต้องกลมเกลียวมีความปรองดองกันก่อนใช่ไหมคะไม่อย่างนั้นมันก็จะไปไม่ถึงการที่จะสร้างเสถียรภาพทางการเมืองของภูมิภาคได้
ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะ
ประเด็นนี้สำคัญว่าอาเซียนเนี่ยจะต้องมีความสามัคคีแล้วก็มีจุดยืนร่วมกันแล้วก็นี่เป็นประเด็นซึ่งทางผู้นำอาเซียนเองเนี่ยจะต้อง ปรึกษาแล้วก็ให้ความร่วมมือมิฉะนั้นแล้วเนี่ย จุดศูนย์กลางของอาเซียนเนี่ยก็จะถูกมหาอำนาจที่เข้ามามีส่วนร่วมพัวพันกับอาเซียนเนี่ย เข้ามาทำให้อาเซียนบทบาทเนี่ยลดน้อยลงนะครับตอนนี้ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่า
ค่ะ
อาเซียนเนี่ยมี ที่เขาเรียกว่าทูตเนี่ยที่ประจำอาเซียนเนี่ยอยู่ถึง74ประเทศซึ่งนับว่า
อืม
ดีมากทีเดียวคืออาเซียนได้รับการยอมรับนะครับ
ค่ะ
แต่ที่เคยคุยกันนะครับว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการที่อาเซียนจะมีจุดศูนย์กลาง ใน ขบวนการสถาปัตย์ความมั่นคงในอนาคตหรือไม่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าทางอาเซียนเองผู้นำอาเซียนเองเนี่ยจะยอม เฉือนเนื้อตัวเองนะครับเรื่องเกี่ยวกับอธิปไตย แห่งดินแดนอธิปไตยในการตัดสินใจเนี่ยให้กับอาเซียนสักนิดนึงเหมือนกับสหภาพยุโรปเพื่อว่า ทางอาเซียนเองเนี่ยจะได้มีจุดยืนในเรื่องต่างๆแล้วก็สามารถมีแผนปฏิบัติการเนี่ย ได้ในบางเรื่องอย่างเช่นในเรื่องที่เกี่ยวกับ ภัยวิบัติก็ดีเรื่องเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนก็ดี
ค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับภัยคุกคาม แบบใหม่อย่างเช่นเรื่องการ ลักลอบ ลักพามนุษย์ก็ดีหรือปัญหาแรงงานค้ามนุษย์
ค้ามนุษย์ ค่ะ
แล้วก็ปัญหาแรงงานก็ดีปัญหาเหล่านี้เนี่ยเป็นประเด็นซึ่งทางอาเซียนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องพิจารณาแล้วก็หาทางแก้ไขเพราะว่ามันเป็นภัยคุกคามแบบใหม่ครับ
ใช่แล้วก็เป็นปัญหาที่ประเทศใดประเทศหนึ่งไม่สามารถแก้ไขได้โดยลำพังใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็นี่เป็นประเด็นหลักซึ่งอาเซียนจำเป็นที่จะต้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วจำเป็นที่จะต้อง
ค่ะ
มีความมุ่งมั่นนะครับผู้นำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาเซียนในปัจจุบันนะครับผู้นำอาเซียนในปัจจุบันเองก็ตอนนี้ก็เป็นผู้นำที่รู้จักกันไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับก็มีแต่นายกรัฐมนตรีฮุนเซนที่อยู่นานหน่อย
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีผู้นำของสิงคโปร์ แล้วก็ของมาเลเซียนอกนั้นก็มือใหม่ทั้งนั้นนะครับ
มาเลเซียนี่ก็ใกล้วาระอีกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้ว
อินโดนี่ก็ผู้นำใหม่ของเราก็ใหม่นะคะคุณกวีคะ
ใช่ของเรานี่ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับชื่ออะไรก็ยังไม่รู้เลยนะครับคสช.เองก็ยังงุบงิบอยู่ว่าใครจะมาเป็นนายกจะต้องเตรียมการนะครับอีกไม่กี่วันนี้ก็จะมี
อืม ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันพฤหัสบดีเนี่ยน่าจะรู้แล้วค่ะว่าใครจะเป็นนายกค่ะ
ใช่มันน่าจะ มีการประกาศเพราะว่าสำคัญมากนะครับว่า หน้าตาของ นายกเนี่ยการที่จะเดินทางไปนอกพูดคุยกันนะครับ ต้องบอกล่วงหน้าก่อนนะครับว่าคนที่มาเป็นนายกแล้วก็ไปร่วมงานประชุมเนี่ยต้องพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่บอกว่าอังกฤษไม่สำคัญให้มีคนแปลนะครับตอนนี้เนี่ย ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ผู้นำเราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่สามารถ ต่อรองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับ
อืม ค่ะ
ท่าทีแล้วก็บทบาทของไทยก็จะถูก ลดไปทันทีแล้วก็ถูก
ค่ะ
ประเทศอื่นเนี่ยเข้ามาฉวยโอกาสนะครับ
อืมค่ะตอนนี้ในเรื่องที่จะต้องจับตามองอีกเรื่องหนึ่งก็คือไหนๆอาเซียนเนี่ยคือพยายามจะแก้ปัญหาอะไรต่างๆแล้วเนี่ยคนก็จะต้องมองว่า แล้วจริงๆจะมีกลไกหรือเครื่องมือที่ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาด้านความมั่นคงขนาดไหนตรงนี้แหละที่คนอยากจะดูบรรทัดฐานของอาเซียน
อ๋อนี่เป็นเรื่องที่ ต้องขอบอกตรงๆนะครับว่า ตอบลำบากมากแล้วก็เรื่องความมั่นคงก็ดีหรือที่ทางกระทรวงต่างประเทศอาจจะใช้คำว่า regional security architecture ก็คือสถาปัตยกรรมทางด้านความมั่นคงในภูมิภาคนะครับประเด็นนี้ทางด้านกระทรวงต่างประเทศเนี่ยพยายามอย่างมากนะครับใน
ค่ะ
อาทิตย์หน้าวันจันทร์เนี่ยจะมีการประชุมใหญ่มากนะครับเกี่ยวกับ
ค่ะ
ความมั่นคงในภูมิภาคซึ่งกระทรวงต่างประเทศเนี่ยจะเป็น เจ้าภาพจัดแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านความมั่นคงทางด้านความมั่นคงความร่วมมือทางด้านทะเลแล้วก็ความมั่นคงในด้านอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
เข้ามา ประชุมที่ประเทศไทยเนี่ยประมาณ20 กว่าท่านนะครับแต่ละคนก็มีระดับสูงนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่า
ค่ะ
ทางด้านรัฐมนตรี ช่วยต่างประเทศของสหรัฐเนี่ย
ค่ะ
สกอตต์มาเซลก็จะเข้ามาร่วม การประชุมครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงสุดนะครับแต่เจ้าตัว รู้สึกว่าไม่อยากจะเป็นข่าวแต่ก็ บอกได้เลยว่าสกอตต์มาเซลนะครับจะเป็นเจ้าหน้าที่สูงสุดหลังจากที่มีการยึดอำนาจนะครับเมื่อ3 เดือนก่อนนะครับ เดินทางเข้ามาคงจำกันได้จอห์นแครีรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับตามปกติแล้วถ้าไม่มีเรื่องเกิดขึ้นต้องแวะเมืองไทยอยู่แล้วนะครับคราวนี้ไม่ได้แวะฉะนั้นการที่มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้ามาอาจจะมาในฐานะส่วนตัวหรือในฐานะเป็น
อืมค่ะ อ๋อค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านความมั่นคงก็ตามแต่ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ไทยสหรัฐเนี่ยยังเป็นเสาหลักของความมั่นคงในภูมิภาคเพราะว่าไทยกับสหรัฐเนี่ยเป็นพันธมิตรที่มีอายุยาวนานแล้วก็สัมพันธ์ทางการทูตก็
ค่ะ
มีอายุถึง182 ปีนะครับ
แต่ว่าถ้าสหรัฐจะมีนโยบายยังคงยึดมั่นนโยบายปักหมุดเอเชียเนี่ยยังไงเสียก็ต้อง ข้ามประเทศไทยไปไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าประเทศไทยก็ถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในภูมิภาคนี้ด้วย
แน่นอนอันนั้นเป็น สิ่งที่เราเชื่อกันนะครับแต่สหรัฐเนี่ยเขาจะพัวพันกับประเทศที่มีการวางแผนยุทธศาสตร์แล้วก็สามารถตอบรับได้และนี่คือจุดอ่อนของไทยเพราะว่าผู้นำไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางทหารเนี่ยไม่มีการวางแผนทางยุทธศาสตร์ที่ต่อเนื่องกันเป็นเวลายาวนะครับของเราเนี่ยมียุทธศาสตร์รองรับเนี่ย
ค่ะ อืม
เฉพาะกิจเนี่ยเก่ง นะครับฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยเป็นประเด็นซึ่ง
ค่ะ
ทางฝ่ายทางด้านความมั่นคงของไทยเนี่ยจำเป็นต้องให้ความสนใจอย่างมากเพราะว่าสหรัฐเนี่ยในช่วง3 ปีที่ผ่านมาหลังประกาศตั้งเสาหมุดนโยบายในเอเชียเนี่ย ประเทศในอาเซียนนะครับโดยเฉพาะยิ่งสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ รวมทั้งเวียดนามเนี่ยมีการปรับนโยบายอย่างเร่งด่วนนะครับที่จะรองรับนโยบายใหม่นี้แล้วก็ได้รับผลเต็มๆเลยนะครับผลประโยชน์ดีต่อเขาส่วนประเทศไทยเนี่ยเนื่องจากว่าการเมืองภายในไม่เสถียรแล้วก็โอกาสที่จะปรับตัวที่จะมีการพัฒนานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างพันธมิตรไทยสหรัฐเนี่ยก็เลยไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐเนี่ยตกหล่นอยู่ในกองขยะก็ว่าได้ไม่มีการพัฒนาน่าเสียดายมากนะครับเพราะว่าเราไทยสหรัฐก็พูดอยู่ได้ว่าเราเป็นพันธมิตรเก่าแก่เรามีความสัมพันธ์นะครับ
ค่ะ อ๋อ
ชั่วฟ้าดินสลายนะครับความสัมพันธ์นี้เนี่ยจะต้องยั่งยืนนะครับแต่ สภาพความเป็นจริงแล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยนะครับทางนั้นผมคิดว่าทางคสช.เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ประเมินทบทวนความสัมพันธ์ไทยสหรัฐเนี่ยจะต้องทำให้ดีแล้วก็มีความคิดทางด้านยุทธศาสตร์ตอนนี้ที่เป็นอยู่นี่นะครับ ทาง ความมั่นคงก็พิจารณาความสัมพันธ์ไทยสหรัฐทางด้านความมั่นคงโดยไม่มีการหยิบยกมิติทางด้านการทูตต่างประเทศเข้ามาของกระทรวงต่างประเทศหลายๆครั้งเนี่ยกระทรวงต่างประเทศมีความริเริ่มอะไรไม่สามารถนำปฏิบัติได้เพราะว่าทางความมั่นคงไม่เห็นด้วย
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นผมคิดว่าการที่ จะพูดถึง เรื่องสถาปัตยกรรมเรื่องความมั่นคงเนี่ยจำเป็นที่ถึงเวลาแล้วที่ฝ่ายความมั่นคงกับฝ่ายการทูตเนี่ยจะต้องนั่งโต๊ะเดียวกันเจรจากับสหรัฐเพื่อที่จะได้เป็นยุทธศาสตร์จริงๆในระยะยาวนะครับเราจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับตอนนี้ทุกคนก็มองประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งหลังจากมีการยึดอำนาจว่าเราจะมีท่าทีอย่างไรต่อ มหาอำนาจอย่างเช่นสหรัฐก็ดีอย่างเช่น จีนก็ดีอย่างเช่นอินเดียรัสเซียนะครับทุกคนก็สนใจนะครับแต่เท่าที่ติดตามดูนะครับช่วง3เดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
เราไม่มีนโยบายที่ชัดเจนอาจจะเป็นเพราะเป็นมีการเตรียมการแต่ผู้นำไทยเนี่ยไม่มีการพูดจาอะไรที่สามารถบ่งบอกว่ามีวิสัยทัศน์ในเรื่องนี้อันเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะต้องแก้ไขครับ
ค่ะเอ๊ะสำหรับกรณีของฟิลิปปินส์กับเวียดนามเนี่ยที่เขาพยายามที่ขานรับการที่สหรัฐเข้ามาปักหมุดเอเชียส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเขามีปัญหาพิพาทน่านน้ำกับจีนด้วยหรือเปล่าเขาก็เลยต้องกระตือรือร้นเป็นพิเศษ
อ๋อแน่นอนนั่นเป็นหนึ่งในประเด็นแล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฟิลิปปินส์เวียดนามเนี่ยเข้าไปซบไหล่สหรัฐอเมริกา
อืมค่ะ
แต่ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นคู่กรณีในข้อพิพาท
อืม ค่ะ
ทะเลจีนใต้แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าความสำคัญของไทยจะน้อยลงประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางของ เขาเรียกว่าภาคพื้นแผ่นดินใหญ่ในเอเชียอาคเนย์เราอยู่จุดศูนย์กลางเลยแล้วบทบาทของไทยเนี่ยจะมีมากแต่เนื่องจากว่าผู้นำของเราขาดการวางแผนยุทธศาสตร์ระยะยาวนะครับผมย้ำแล้วย้ำอีกว่าประเทศไทยเก่งเรื่องยุทธศาสตร์เฉพาะกิจเป็นเรื่องๆนะครับเหมือนกับตีปิงปอง พอตีมาก็ตบกลับตีมาก็ตบกลับนะครับแต่ในยุทธศาสตร์ปัจจุบัน
อืม ค่ะ
ในภาวะโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างรวดเร็วนะครับเรามีความจำเป็นนะครับที่จำเป็นที่จะต้อง คิดมีการวางยุทธศาสตร์แล้วก็ วิสัยทัศน์ไม่งั้นเนี่ยเราจะเผชิญหน้าหรือการแข่งแย่งชิงอิทธิพลกันเนี่ยอย่างเปิดเผยระหว่างสหรัฐจีนได้อย่างไรนะครับแล้วก็
อืม
ทุกคนก็บอกว่าอุ๊ยประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางแต่เราไม่เคยมีนโยบายที่ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็นโยบายเหยียบเรือสองแคมซึ่งประเทศไทยชอบคุยนักคุยหนาว่าเราเก่งเนี่ยผมขอบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วหรือถ้าจะใช้นะครับอันตรายมากเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับอย่างกับกรณีซึ่ง มีการพูดคุยกันว่าทางคสช.เองตอนนี้ก็พยายามที่จะเอาความคิดในช่วงที่ประเทศไทยประสบความสำเร็จมากทางด้านเศรษฐกิจนะครับในยุคป๋าเปรมกลับมาใช้อีกนะครับซึ่งมันก็มีทั้งผลดีผลเสียแต่ต้องขอบอก เลยนะครับว่าในรายการนี้นะครับว่า สถานการณ์ ในปัจจุบันนะครับของภูมิภาคเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากและจำเป็นที่จำเป็น
ค่ะ
ต้องมีความคิดนะครับ ทั้งในกรอบนอกกรอบผสมผสานกันนะครับมิฉะนั้นเราตามไม่ทันหรอกครับ อันนี้อันตรายมากนะครับคือตามไม่ทันนี่เราเสียเปรียบมากเลยนะครับสิงคโปร์เนี่ยจะเป็นประเทศหนึ่งซึ่งทันเกมแล้วก็ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
early harvest คือ เก็บ ผล
ประโยชน์ไปก่อน
ไว้ก่อนเป็นประเทศแรกนะครับยิ่งเล็กเขายิ่งมีความคล่องตัวเพราะเขาทำการบ้าน
ค่ะ
เราจะโทษสิงคโปร์ไม่ได้เขาทำการบ้านของเราเนี่ยชอบทำการบ้านค้างๆไว้ไม่มีการทำเสร็จไม่มีข้อสรุปนะครับ
ค่ะพอพูดไปมันก็วนลูปอยู่ดีว่าเป็นเพราะว่าเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองบ่อยมากนะคะทำให้ ก็อย่างที่คุณกวีว่าคือมันจะทำให้ มันไม่ติดต่อมันไม่ต่อเนื่องนะคะแต่ในเรื่องของการเป็นประชาคมด้านการเมืองและความมั่นคงอาเซียนเนี่ยที่เราพูดกันวันนี้ยังไงก็ยังมีความสำคัญอยู่มากนะคะเพราะว่าปัญหาที่ยังคาราคาซังเนี่ยทั้งภัยคุกคามรูปแบบต่างๆรวมถึงเรื่องปัญหายาเสพติดปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่คุณกวีบอกมาว่าเนี่ยปัญหาการค้ามนุษย์และประเด็นล่าสุดก็คือเรื่อง IS เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องติดตามแล้วเราก็ต้องมาจับตาดูว่าอาเซียนเนี่ยจะมีบทบาทแก้ไขยังไงโดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่คุณกวีบอกว่ามีคนของเขาเนี่ยเดินทางไปร่วมรบแล้วในตอนนี้นะคะ
ใช่ อันนี้เป็น ประเด็นสำคัญมาก แล้วผมคิดว่าการที่จะเป็นประชาคมอาเซียนได้ดีนะครับ
ค่ะ
ครบถ้วนเนี่ย ความมั่นคงนี่สำคัญนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในรายการนี้เราก็จะพูดถึง ความร่วมมือในทุกๆมิติที่จะทำให้อาเซียนเนี่ยเป็นองค์กรที่ สามารถขับเคลื่อนให้ประชาชนอาเซียนทั้งหมดเนี่ย630 กว่าล้านคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีความรู้สึกร่วมที่ดีแล้วก็ส่งเสริมเสถียรภาพในภูมิภาคแล้วก็ในรายการวันต่อๆไปนี้ก็จะมีการพูดถึงอย่างละเอียดเกี่ยวกับเสาหลักต่างๆแล้วก็เสาหลักทางด้าน สังคมแล้วก็วัฒนธรรมซึ่งคนเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงเลยตามจริงแล้วเสาหลักเหล่านี้นะครับถ้าไม่มีนะครับความมั่นคง ก็จะไม่เกิดขึ้นความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจใน AEC ทั้งหลายที่พูดกัน ก็จะไม่มีประสิทธิภาพหรือสัมฤทธิ์ผลครับ
โอ้โหประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียนเสาหลักอันนี้สำคัญต่อชีวิตเราตรงๆเลยนะคะเพราะมันจะมีเรื่องของการคุ้มครองสวัสดิการสังคมสิทธิและความยุติธรรมทางสังคมอะไรต่างๆและเดี๋ยวคุณกวีจะมาเล่าให้ฟังวันหลังแต่วันนี้เวลาของ Global ASEAN หมดลงแล้วนะคะดิฉันปิยรมณ์ ทรัพย์สุวรรณและคุณกวีจงกิจถาวรลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย